ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กรุงพนมเปญแตก กองทัพเขมรแดงนำโดยพลพต ชายผู้เชื่อว่าชาติจะบริสุทธิ์ได้ ก็ต่อเมื่อทุกคนเท่ากันหมด เขาประกาศ Year Zero ปีศูนย์ของกัมพูชา ล้างทุกอย่างที่เกี่ยวกับอดีต โรงเรียนถูกปิด วัดถูกรื้อ หนังสือถูกเผา คนเมืองถูกบังคับให้ออกไปทำนาในชนบท ไม่มีเงิน ไม่มีศาสนา ไม่มีครอบครัว ใครขัดคำสั่ง ตาย เพียงเพราะใส่แว่น หรือพูดต่างภาษา ก็ถูกตราว่าเป็นปัญญาชน และถูกลากไปฆ่าในคุก ตวลสเล็ง คุกที่เคยเป็นโรงเรียน แต่กลายเป็นคุกทรมาน นักโทษกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คนถูกทรมานจนตาย ก่อนถูกพาไปฝังรวมในทุ่งสังหารเจิงเอิก หลุมศพนับหมื่น หลายแห่งเต็มไปด้วยกะโหลกของคนไม่มีชื่อ ในเวลาเพียง สี่ ปี ประชาชนกว่า สอง ล้านคน จากประชากรแค่ แปด ล้าน ต้องตายเพราะอดอยาก โรคระบาด และการสังหาร ประเทศทั้งประเทศกลายเป็นสุสานกลางแจ้ง และหนึ่งในคนของระบบนั้นคือชายหนุ่มชื่อฮุนเซน อดีตผู้บังคับกองร้อยในกองกำลังตะวันออกของเขมรแดง แต่เมื่อเห็นความโหดร้ายที่พลพตก่อขึ้น เขาตัดสินใจหนีไปฝั่งเวียดนามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก่อนจะกลับมาอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คราวนี้ในฐานะผู้นำกองกำลังเวียดนาม ที่โค่นระบอบเขมรแดงลงได้สำเร็จ หลังจากนั้นฮุนเซนขึ้นสู่อำนาจในรัฐบาลใหม่ และกลายเป็นผู้นำกัมพูชามายาวนานกว่า สามสิบ ปี เขาประกาศว่าตัวเองคือผู้ปลดปล่อยจากนรกของพลพต แต่หลายคนกลับมองว่าเขาเป็นเงาเดิมในรูปแบบใหม่ เพราะเบื้องหลังยังคงเต็มไปด้วยการกดขี่และอำนาจที่ไม่เปลี่ยน พลพตหนีเข้าป่าหลังพ่ายแพ้ ถูกพรรคตัวเองจับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และตายอย่างเงียบๆในปีถัดมา โดยไม่เคยถูกศาลลงโทษ ทุกวันนี้ทุ่งสังหารเจิงเอิกและคุกตวลสเล็งยังคงตั้งอยู่ เป็นหลักฐานของยุคที่ผู้นำเชื่อว่า อุดมการณ์สำคัญกว่าชีวิตคน และเตือนโลกว่าอำนาจที่ไม่มีขอบเขต สามารถเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นปีศาจได้จริงๆ